ไหมครับเนี่ย
อ่าคุณ
ตัวแทนทีมสีแดงนะครับ มีการบนบานศาลกล่าวนะครับ
มี
เล่นของ
ไว้เจ้าที่เจ้าทาง
ไม่มองด้วยนะฮะโอ้
โอ้โห
ออกแล้ว
โห
ทริคมากมายในการโอน้อยออกครั้งนี้
สีแดงรอแล้วครับใครออกเจอสีแดงครับ
ใช่ฮะ
นั่นคือทำอะไรครับสวดมนต์นี่คืออะไรฮะ เล่นของหรือว่าไล่เวท
จึ๊บ
แดงเจอฟ้าฮะ
ฟ้า แดงเจอฟ้าฮะ
โอ้ย
ส้มปะทะเขียว
สงครามจักรยานมาสานต่อกันด้วยศึกแชร์บอล
โอ้โห
นะฮะก่อนครับ
กลับมาก่อนฮะต้อง
กรรมการเรียก
กลับมาก่อนฮะสี
เป่ายิงฉุบเลือกฝั่ง
สีแดงสีฟ้าครับกลับ
แดงสีแดงสีฟ้าครับ
สีแดงอย่าเพิ่งดีใจ
กลับมาสักครู่หนึ่งฮะผู้ตัดสินบอกว่าอย่าทำผิดกฎกติกานะครับปรับเงินนะครับ
ครับผม ไม่ปรับฮะ
บอกไม่มีไม่มี
ไม่มีฮะห้ามกัดหูห้ามต่อยใต้เข็มขัดนะฮะ
ใช่ฮะ นั่นมวยครับ
คนละอันกันฮะ
โธ่
ครับผม
ต้องมีการเป่ายิงฉุบเลือกฝั่งนะครับ
พร้อมไหมฮะ
ไหว้ตอนนี้ไปไหว้ตะกร้าแล้วนะครับไหว้ตะกร้าแล้วหนึ่งนะครับ
เอาฮะ
ทีมสีส้มนะครับ
ฝั่งมีสีฟ้าเลือกฝั่งตัวเองและสีแดงก็ได้อยู่ฝั่งตัวเองเหมือนกัน
ฮึบ
ครับ
อ่า
ฮะ
แต่เดี๋ยวยังไงก็ตามเนี่ยพักครึ่งต้องมีการสลับฝั่งกันอยู่แล้ว
ถูกต้องฮะ
ตกลงกันนะครับว่าใครเล่นตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งไหนนะฮะ
ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยเราควรจะต้องวางแผนตั้งแต่เมื่อคืน
เราควรจะต้องวางแผนกันก่อนลงสนามนะครับ
ต้องต้องมีหนึ่งคนไปป้องกันฝั่งตรงข้ามเอาไว้
ใช่ครับ
พี่บอยเคยเล่นไหมฮะ
เคยตอนเด็กๆนี่เป็นแชมป์แบบแชร์บอลนะฮะ
โอ้โหตำแหน่งไหนพี่ปกติ
ครับผมตอนเด็กๆได้เล่นแชร์บอลนะฮะพอโตขึ้นมาเล่นวีลแชร์ฮะ
ครับ
โถเข้ากับอายุ
นุ้ยกรรมการงานดีมากแก
ใช่เห็นแล้ว ตอนแรกเห็นแต่ข้างหลังพอหันหน้ามาได้
ได้ใช่ไหม
ได้
ไอ้คำว่าได้ดูจริงมากเลยนะครับพี่
โอ้
อ๋อต้องมีการวอร์มอ่า วอร์มกันก่อนนะฮะ
นี่
นี่
เฮ้ยนี่เป็นการวอร์มที่แตกต่างกันสีแดงนี่คือฝึกเรื่องความแม่นยำอ่ะให้ทุกคนคุ้น
ถูกต้องฮะในการส่งบอล
คุ้นเคยกับลูกบอล
อ่า
ฮะ
สีฟ้านี่คือชูตเอามันเลยตอนนี้นะครับผม
ทำแต้มแล้วตอนนี้
ตาชั้นตาชั้นอ่ะไหนลองซ้อมดูซะหน่อยครับ สีฟ้าวืด
อ่า
อ่
อ๋อ
และหมดเวลาการซ้อมฮะ
า ครับ
เอาครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองฝั่งด้วยนะครับ สีแดงและสีฟ้าครับแมตช์แรกแชร์บอลนะครับอ่าแล้วก็ก่อนเริ่มครับกีฬานี่มิตรภาพนะครับก็ต้องทักทายกันก่อน
อ่า ครับ
ตอนเริ่มเนี่ยถ้าเข้าใจไม่ผิดผู้ตัดสินจะต้องโยนแล้วก็ต้องเอาสองคนมากระโดดแย่งบอลกันปัดบอลกัน
อ่าใช่ฮะ
อ่าเป็นเป็นจุดที่สำคัญเลยเพราะว่าเราจะได้เล่นเกมรุกก่อน
ครับผม
นะครับ อ่า เริ่มครับ มาแล้วและเป็นสีแดงครับสีแดงเร็วเร็วคว้าไว้อย่าเข้าวงชุด
เอ้ ย โอ้
โอ้โห
ยลูกแรกอาจจะกะน้ำหนักไม่ถูกแรงไปหน่อย
ชุดเร็วมาก
เดี๋ยวนะ
ฮะ
น้องชัดชังบอกใจเย็นพี่
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนิดนึงอ่าครับตอนนี้เป็นสีฟ้าครับอุ้ยตอนนี้สีแดง
โอ้โหสีแดง
ฝั่งเดียวเลยแล้ว ได้ด้วยได้ด้วยแล้วชุดมา
แล้วชุด ยังเลยอยู่ฮะ
แม่
น้องซัดใจยังบอกใจเย็นๆพี่ใจเย็น
เปิดเกมได้ดูเดือดมาก
ๆดูเดือดนะดูเดือดนะ
มีโอกาสไปแล้วสองครั้งครับและตอนนี้สีฟ้าบุกขึ้นมาบ้างครับอ้าวแล้วไอ้ตรงนั้นแยกกันเก็บได้เก็บได้เอายังไงดี
เฮ้ย ยังไงใคร ฟาวฮะ
ไม่ฟาวครับอ่ะฟาวครับฟาวฟาวครับ นี่ฮะฟาวก็ส่งบอลจากด้านข้างนะครับ
ครับผม
เป็นสีสีฟ้าได้นะครับสีฟ้าได้ฟาวอ้าว
โอ้โหโหดูเนี่ยกันมากฮะตัวนี้
แล้ว ตอนนี้ยังไงออกซ้ายโดนขวางอุ้ยสวยครับแล้วสวนสวนข้างหน้ายังไม่มีใครเอ้าเอ้าขวางสิยังไงเก็บได้ชุดมาโอ้โห
โอ้แดง อ้าวหลบทำไมเอ้า โอ้โห
ยังคลีนชีทอยู่ตอนนี้ครับแล้วอุ้ยข้างหน้าลงข้างหน้าลงแต่ว่าโดนขวางอุ้ยสวยส่งถึงแล้วชุดเรียบร้อย
โอ้ เอา ใส่สกอร์ทางด้านสีฟ้า
คือสีแดงนี่กดดันเอาเกือบครับอุ้ย
เอา
ปัดดีมาก
สุดยอดมาก โอ้เมื่อกี้สวยมากครับปัดไว้ได้แต่ว่ายังคงเป็นเกมบุกของสีแดงครับและชุดอีกหนึ่งทีก็ยังไม่มาครับสำหรับสีฟ้าครับแล้วก็ได้ผลจริงๆเอาครับ
โอ้โห
เป็นเกมบุกของสีอ่ะอย่าเพิ่งแย่งกันเองครับตอนนี้เอาแล้วส่งมาได้แต่ตรงนั้นไม่มีใครครับแล้วเป็นสีแดงอีกครั้งหนึ่งชุดมาแล้วแล้ว
โอ้
โอ้โห
ย ปัดเก่งมาก
ชูดไปสี่ครั้งยังไม่ได้สักลูกเลยฮะตอนนี้
สีฟ้านะครับ
ฮะ
เอาครับ ตอนนี้สีแดงอีกครั้งหนึ่งโอ้โห โอ้โห สุดยอด
เหนียวจริงๆเหนียวจริงๆ
เหนียวมากเอาอีกทียังไงไม่ไหวเลยครับหนึ่งหนึ่งอ่ะสองสองตอนนี้นะครับสองสองแล้วนะครับ
โอ้ ย
แล้วมาครับดูสีฟ้าบุกมั่ง ตอนนี้แย่งกันอยู่นั้นผู้ตัดสินว่าไงครับผู้ตัดสินปล่อยเล่นต่อแล้วเป็นเกมบุกของสีแดงชูดระยะไกลแล้วโอ้โห สุดยอด ทีมมากนะครับแต่สีแดงยังไม่ท้อขออีกลูกหนึ่งโอ้โห โยเกิร์ตอีกแล้วครับที่ช่วยทีมไว้แต่ว่าบุกไม่ขึ้นจริงๆครับ
สีแดงเปิดเกมเร็วมากฮะแต่สีฟ้าเหนียวจริงๆ
แล้วสีฟ้าข้างหน้าสุดมีนะแล้วมีฟาวครับ ฟาวครั้งนี้เป็นสีแดงเอาแล้วเล่นเร็วมาแล้วครับ ชัว
โอ้โหมาแล้วฮะ
นำแล้วครับโอ้โหนี่ถ้าเป็นฟุตบอลเขาเรียก pressing สูง
นี่กดดันคู่ต่อสู้
สีฟ้าสีฟ้าครับ ได้แล้วมาข้างหน้ามีถึงไหมถึงเอาแล้ว
ยังไง
มาแล้วเอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว
ลงลง ลงลง
ทำแต้มไหมโอ้
เป็นเรื่องแล้ว โอ้โห
ย
พลาดไปนิดเดียวฮะ
แล้วโล่งเหมือนกันครับนี่ก็โล่ง
ไม่มีใครเลยต้องได้ ต้องได้แล้วชั่วโมงนี้
ปึ๊บ โด
ยังไม่มาได้ฮะ
น ต้องให้เครดิตมือตะกร้าอย่างน้องซัดจังเลย
ใช่ฮะ
ช็อตนี้ครับชนขอบแล้วยังคว้าไม่ได้ตอนนี้หกต่อสองคะแนนแล้วครับสีแดงนะครับ แล้ว มีฟาวอีกแล้วครับ
อ้าวฟาวไปฮะ
นี่ฮะ เป็นเป็นบอลสีแดงแล้วเล่นเร็วอีกแล้วครับอาศัยจังหวะงงครับแล้ว
เอาเลยฮะ โอ้โห
อ้าวอ้าว
เอา
ได้ไหมไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ฮะ
แล้วสีฟ้าบุกขึ้นไหมสีฟ้าขอแค่ไปถึงข้างหน้าความอันตรายก็จะมาครับ ตอนนี้ ยังไง ตรงกลางได้อยู่มาแล้วครับมาแล้วครับสีฟ้าเอาซะหน่อยสีฟ้าเอาซะหน่อยครับแล้วก
เอาเลย เรียบร้อย
็
โอ้โห
ทำเป็นเล่นไปกุ๊ก
ฮะ
การชูตของแต่ละคนนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะดูสิ
เหมือนแม่นยำนะโอ้โห
โอ้โห เปลี่ยนเปลี่ยนครับ
อ่าเปลี่ยนตัวฮะ
ส่งน้องปันลงมาครับสีฟ้าครับ น้องปันแทนน้องโมเน่นะครับคือต้องต้องแบบว่าเอา playmaker ลงมาซะหน่อยคนลำเลียงบอลขึ้นไป
อ่า ถูกต้องฮะ
ตอนนี้เป็นสีแดงครับที่ยังได้บุกอยู่แล้วชูดมามาโอ้
โอ้โห
สุดยอด สองครั้งแล้วนะที่น้องซัดจังเนี่ยสามารถใช้ตะกร้าคว้าจังหวะสองได้แล้วก็จบครึ่งแรกครับครึ่งแรกเท่านั้น
ใช่ ครับผมโอ้โหครึ่งแรกก็ดูเดือดมันมาก
แปดต่อสี่คะแนนครับสีแดงนำสีฟ้าอยู่นะครับ
นะฮะมีการส่งสัญญาณนะครับ เอาละรับบอลเรียบร้อยครับผม
มาครับน้องเจนนิสข้ามฝั่งข้ามฝั่งถึงไหมโดนดักครับอ้าวแต่หลุดมือนิดนึงแล้วตรงนั้นพุทธศิลป์บอกพอก่อนเลยครับพอก่อนอ่า น้องลาตินครับเลือกใครดี
นี่มีส่งจูบให้กันด้วย
นี่เอาเดเอาเดฮึบปุ๊บส่งเร็วมาแล้วครับน้องเจนนิสชูดมาโอ้โห
โอ้
ปัดได้สวยครับด้านข้างนี่ครับ
ย
น้องปันครับน้องปัน ดูครับโดนรบกวนอีกแล้วส่งเร็วน้องเจนนิสโดนขวางครับ
โอ้โห
ฟาวฟาว
ฟาวฮะ เป็นสีฟ้าได้เล่นเล่นต่อฮะ
เป็น น้องปันส่งเร็วอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
แล้วชูดมาโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ตรงนี้ปัดไว้ได้ครับ
ไม่ยอมกันง่ายๆจริงๆนะฮะสีฟ้ากดดันได้ดีครับครึ่งหลังมานี้
จู ด
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าพับสนามเล่นหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่ะใช่ครับ
พับสนามบุกครับแบบนี้
เหมือนเหมือนที่สีแดงทำครึ่งแรกครับจะเป็นสีแดงครับได้เล่นบ้างครับ
โอ้โห สีฟ้าก็เหมือนมาร์กตัวประกบกันเลยฮะตอนนี้
ฮึบส่งเร็วมาโดนขวางแล้วยังได้ครับโดนโดนสีฟ้าออกครับ
นี่ไง
แล้วกลางเอาล่องข้างหน้าล่อง
อ้าว หลุดไปสามฮะแดง
ข้างหน้าล่องชู
ชูดเลย
โอ้โห
ด
โอ้ย สุดยอดฮะ
โอ้โห
สุดยอดฮะ
อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
เป็นน้องซัดจังฮะลูกนี้
โอ้โห
สุดย ด
สีฟ้าครับบุกตั้งนานครับสีแดงสวนมาทีเดียวเป็นเรื่องเลยครับแต่ตอนนี้สีฟ้าครับไม่มีเวลามานั่งรอแล้วครับพยายามขึ้นเร็วแล้วโดนขวางกลับหลังมาผู้ตัดสินบอกว่าเดินครับเมื่อกี้ครับ
ฟาวฮะ
ได้ส่งจากด้านข้างครับน้องเชอปางไกลมาแล้วบึ๊บไขได้อุ้ยสวยจอจออุ้ย
สีแดงครับ
โล่ง
ชุด
ลงไหมฮะโอ้โห
ไปโอ้โห
ไม่ได้อ้าวอ้าวแล้วตรงนั้นครับฟาวอีกแล้วครับน่าจะ
ครับผม
เข้าแดนอ่าต้องระวังการเข้าแดนของคนปัดด้วย
ใช่ฮะ
ในนั้นนี่จะมีแค่คนปัดเท่านั้นที่อยู่ได้นะครับ แล้วสีแดงครับน้องเชอปราง คืนกลับมาแล้วเอาแล้วยังไงดียังไงดีชูด
เอ้าแม่นยำฮะ เรียบร้อยโอ้โหสีแดงนี่ค่อนข้างจะไหลครับ
ชูดก็ดีตะกร้านี่ก็เป๊ะครับแต่ยังมีเวลานะครับสำหรับสีฟ้าครับขึ้นมาตรงกลางแปะหนึ่งที่สวยสวยแล้วแม่
ใช่ฮะ ออก
แต่ว่าไม่ทันจริงๆครับ
ครับ
เอาครับ สีแดงอีกครั้งหนึ่งนะเคลื่องเร็วอุ้ยโล่งโล่งมากโล่งมาก
มาแล้วโอ้โหหลุดสามฮะยังไง
โล่งมากแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
มันเลยฮะ
สูงไปนิดนึงครับน้องซะจังสายหน้าเลยบอกว่านี้ไม่ไหวจริงๆไม่เป็นไรครับ แล้วโอ้โหปัดได้แต่ว่าออกครับ โดนใครครับจังหวะนี้ เป็นสีแดงได้นะครับ แล้วทุ่มกันโอ้โห
อ้าว
ได้ผลตลอดครับแล้ว
ได้ไปอีกแล้
เรียบร้อย
ว
โอ้โห
ขอเปลี่ยนเลยครับบอกหยุดก่อนจะเปลี่ยนเพื่อนไม่ให้เปลี่ยนครับเล่นไปก่อนแล้ว แล้วสีแดงยังไงดีได้บอลมาอีกแล้วลูกนี้ชูดแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้โห
ก็โอ้
โอ้ย
แล้วเซฟมาลูกนี้
ไม่ได้ครับ อ่ะขอเปลี่ยนนี่บอกกรรมการได้เลยนะครับ เพื่อนเพื่อนยังไม่ยอมให้
ไม่มาเพื่อนไม่มา
เปลี่ยนแล้วแต่สีฟ้าครับบุกมาแล้วสีฟ้าบุกมาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ย ไม่ยอมกันจริงๆครับช็อตนี้ ต้องไปส่งจากด้านข้างใหม่นะครับ
ครับผม
สีฟ้าส่งเร็วมา น้องปันยัดเอาแต่ว่าโดนดักครับ
แดงหลุดอีกแล้วฮะ
โอ้โหน้องปันพยายามแก้ไขแต่ว่ายังไงครับปั๊มกันไปปั๊มกันมาอยู่ตรงนี้เป็นสีฟ้าแล้วครับสีฟ้าเดินครับตรงนี้ครับแหม ก้าวไปบ้างนะครับ
ใช่
แล้วสีแดงโล่งอุ้ยหลุด้มือ
โอ ย ลูกนี้บอลมันกระชอกนะฮะ
บอลของสีฟ้าพยายามขึ้นเร็วครับโอ้โห
ก็เสร็จสีแดงชูดไกลอีกแล้วเรียบร้อย
แล้วโอ้โห อะไรครับ
โอ้
มัน
จบเกมครับแม่เป็นสีแดงครับชนะครับ
ครับ
สุดยอดมากๆเลยฮะเล่นกันอย่างแบบว่าเต็มที่ทุกคนเลย